EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะซ้อมร้องเพลงกันไว้นะคะคุณผู้ฟังสำหรับ YOLO Fest ใกล้จะเจอกันแล้ว 14 มิถุนายนนี้ที่ Paragon Hall ใครยังไม่มีบัตรซื้อบัตรไปเลย ต่อให้คุณไปคนเดียว คุณก็จะเจอเพื่อนที่คอเดียวกันกับคุณ 12 วงอินดี้ที่จะอยู่ตรงนั้นรวมไปถึงคนดูอีกไม่รู้เท่าไหร่ที่ว่าเปิดเดินทางก็ง่ายไปไหนก็สบายใช้เวลาดูขึ้นลงขึ้นลง อยากจะกินข้าว อยากจะทำอะไร เอาเลยค่ะคุณผู้ฟังเจอกัน 14 นี้นะคะไม่ว่าจะเป็น Tattoo Color Polycat Scrub The Toy Safe Planet ปันเดฟวันดอฟมียูวิมลัส Television Off เราจะเจอกันค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนอีกอันหนึ่ง ที่ต้องบอกกันก่อนคือ เวลาเราจะไปเที่ยวที่ไหนคุณผู้ฟังก็ต้องรักษากฎอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรประเทศเราเองหรือประเทศคนอื่น ทุกที่มีกฎของเขานะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณและเป็นการรักษาทรัพย์สินตรงนั้นด้วย ไม่ว่าจะไปเขียนที่บอกว่าแสดงความรักระหว่างเราสองคนแล้วคนอื่นต้องไปช่วยลบให้อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าไอ้ตรงที่คล้องกุญแจที่เขามีให้คล้องคล้องได้ แต่กุญแจเหมือนกันถ้าเขาไม่คล้องไปคล้องผิดที่ว่าเขาไม่ได้ถ้าเขามาเตือนนะคะ แล้วมาเห็นข่าวของช่อง3คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินรูปปั้นนักรบจินซีที่เป็นดินเผาที่มีอายุราวๆ 2,000 ปีใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันมีเหตุการณ์ว่ามีชายคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าฝ่าฝืนมาตรการการรักษาความปลอดภัยได้ยังไง หล่นลงไปหรือไม่รู้ว่ากระโดดอะทำให้รูปปั้นสองตัวนั้นอะได้รับความเสียหายคือมันมีหลายตัว ถ้าเราจะเคยเห็นในแบบบางคนเคยเห็นมาแล้ว บางคนก็เห็นในรูปภาพ บางคนเห็นในนู่นนี่นั่น มันก็มีอยู่ในหนังอะไรเงี้ย เละไปสองตัว ก็อายุประมาณ 2,000 ปี ก็เรียกได้ว่าคงจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเขาจะมีมาตรการอะไรอย่างไร เพราะเขาถือว่าเป็น สมบัติเก่าอะเนาะเป็นของเก่าโบราณวัตถุอันนี้เวลาไปเที่ยวไหน ของของใครใครก็ห่วงของของใครใครก็รักค่ะคุณผู้ฟังอ่ะอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในฤดูไหน แน่นอนคุณผู้ฟังต้องบอกฤดูฝนสิคะไม่ใช่ฤดูร้อน ถึงมันจะร้อนๆหนาวๆฝนๆแต่ที่แน่ๆเรามีอีกฤดูหนึ่งคือฤดูรับดอกเบี้ยให้ชุ่มฉ่ำคุณผู้ฟังฤดูรับดอกเบี้ยอยู่ตรงนี้แล้วด้วยเงินฝากดอกเบี้ยสูงกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือนและ 7 เดือนนะคะ โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 4 เดือน รับอัตราดอกเบี้ย 1.20%ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.41%ต่อปี และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 เดือน ฝากต่ำกว่า 10 ล้านบาท รับอัตราดอกเบี้ย 1.30%ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ 1.52%ต่อปี และฝากเงินตั้งแต่ 10 ล้านบาทขึ้นไป รับดอกเบี้ยนะคะ 1.40%ต่อปี เทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ 1.64%ต่อปี เปิดบัญชีขั้นต่ำที่ 10,000 บาทนะคะ ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท สามารถฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล โดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็ม ไม่เสียภาษี ฝากได้เลยค่ะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 มิถุนายนนี้หรือนะคะ ก็ลองติดตามเข้าไปดูว่าเฮ้ยเงื่อนไขมันยังไง ก็ลองดูว่าเงื่อนไขนั้นก็ต้องเป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลได้ก่อนค่ะคุณผู้ฟัง ไปลองหาดูนะคะ .gsb.or.th หรือคุณจะโทรก็ได้ที่ GSB Contact Center 1115 เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย อาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30%อร่อย work แน่ มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Mex Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัว แรง 2 ต่อถึงกรกฎาคมนี้ คอนเน่รสมะเขือเทศ เปรี้ยวหวานลงตัว อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆ ทุกด้าน และ iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ
เจอกันค่ะ วันพรุ่งนี้เพราะวันนี้ยังเป็นวันอังคารอยู่นะคะพอคืนพรุ่งนี้ปุ๊บ3ทุ่มถึง5ทุ่มเจอกับ3ดีเจของเราแบบ full team นะคะเผือกเติ้ลแล้วก็หอมกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทาโร่ไลท์ลดโซเดียมลง 30% อร่อย work แน่ มหกรรมการลงทุน Set in the City 2025 Max Mid Year Sale ลดหนักทั้งครัวแรง2ต่อถึงกรกฎาคมนี้ คอนเน่รสมะเขือเทศ เปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ A-Life แอปสายซับที่ช่วยอัพชีวิตดีๆ ทุกด้าน iHerb ยาอมสมุนไพรบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
มีคุณผู้ฟังบอก cardio อยู่ไปต่ออีกนิดนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปต่อเรื่องอื่นก่อน เรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
เจอครบ จบที่ Found and Found สนับสนุนโดย J&K Beauty เจอครบ จบที่ Found and Found
ออกกำลังก็สำคัญแต่ความสวยความงามก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันสวัสดีค่ะคุณมิ้น
สวัสดีค่ะ
คุณมิ้นสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
คุณมิ้นเป็นขาช็อปพวกของ beauty item จากเกาหลีจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าช่วงนี้ที่เราโทรมากับเจอครบจบที่ Found and Found เราจะพูดคุยกับคุณผู้ฟังที่อาจจะมาแชร์กันสักนิดนึงว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเราชอบสั่งอะไรนะของเกาหลีของญี่ปุ่นคุณมิ้นสั่งอะไรคะ
สั่งพวก cushion นะคะ
โอ้โห
เพราะว่าแบบหนูชอบแบบหน้าวาวๆหน่อย
หนูชอบหน้าวาวหนูเลยสั่ง cushion cushion มันต้องมีโทนไหม
อ๋อใช่ค่ะ
มันต้องโทนประมาณไหนมันแบบเราควรจะเอาแบบโทนที่แบบ ขึ้นไปกว่าผิวเรานิดนึงหรือว่า โทนเดียวกันมันวิธีมีไหม
หนูชอบแบบว่าที่พอดีหน้าหนูเลยอะแบบว่าแบบพอดีผิวเลยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะแล้ว cushion ที่มิ้นสั่งอ่ะมิ้นชอบสั่งของถนัดของเกาหลีกับญี่ปุ่นมันต่างกันยังไงอะคะ
หนูว่าหนูชอบของญี่ปุ่นเอ้ยของเกาหลีมากกว่า
อ๋อเหรอหนูชอบถ้า cushion หนูเลือกเกาหลีใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันได้ความธรรมชาติมากกว่า
มันต่างกันยังไง คุณผู้ฟังใช่ไหมถ้าอ้อมคุยช่วงนี้ไปทุกวันอ้อมจะต้องแต่งหน้าเป็นแบบแล้วแต่งหน้าดีเนี่ยอ้อมต้องเลือกของเป็นแน่ๆเมื่อวานก็แนะนำอ้อมสีนูดวันนี้ cushion มันเพราะมันจะช่วยให้หน้าธรรมชาติมากกว่าเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบว่าความเกาหลีมันจะแบบฉ่ำวาวนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
คือ ความเกาหลีจะฉ่ำวาวและหนูสั่งบ่อยไหม
บ่อยนะคะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้ว
อ๋อบ่อยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วเวลาที่เราสั่งอ่ะมันมีอะไรที่เราลุ้นหรือกังวลไหมคะเวลาที่เราต้องสั่งของอะไรแบบเนี้ย
มีค่ะทุกรอบเลยเพราะว่าเราใช้การ pre-order ใช่ไหมคะแล้วมันแบบ
อือฮึ
ลุ้นอะว่าแบบว่าสินค้ามันจะมาถึงเราตอนไหนอะไรแบบเนี้ยทุกครั้งเลย
ลุ้นว่าเวลามันจะนานหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออก็เข้าใจได้เพราะนี่ก็หัวอกเดียวกันเวลาสั่งของก็มีช่วงลุ้นเหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อไหร่วะ <laughs> แล้ว
ใช่ หนูเคยแบบว่า เคยโดนแบบว่ายกเลิกกลางคันด้วยอะ
อ๋อมันก็จะมีปัญหาลักษณะนี้กันอยู่บ้างนะคะน้องคนเมื่อวานก็บอกว่าเอ๊ะมันก็มีของเขาอาจจะมีผิดเบอร์นิดนึงเพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่ อืม
เรามาคุยกันช่วงนี้สิ่งที่อ้อมจะมีให้ได้อ้อมฟังเหมือนอ้อมเป็นคนรวยนะคะแต่จริงๆไม่ใช่เป็นอ้อมนะคะอันนี้เป็น Found and Found เขาฝากมาให้เป็น voucher 800 บาทให้น้องมิ้นไปเลือกช็อปเอาเลยน้องมิ้นจะได้ไม่ต้องเจอกับอะไรทั้งนั้นที่เป็นปัญหาขัดใจหรือแบบสะดุดอะไรอยากซื้ออะไรซื้อดีไหมคะ
ดีเลยค่ะ
จะเป็น cushion หรือจะเป็นอย่างอื่นเชิญไปช็อปเลยนะคะน้องมิ้นขา
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะด้วยความยินดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
และแน่นอนนะคะเราคุยกันแบบนี้กับคุณผู้ฟังเอาเทรนด์ของคุณมาบอกเอามาแนะนำกันก็ได้ว่าเกาหลีญี่ปุ่นเขาฮิตอะไรหรือเขายังไงและเราเจอมีความกังวลอะไรกันบ้างนะคะความกังวลของคุณจะได้หมดไปเพราะว่าเรามีนี่ค่ะเจอครบจบที่ Found and Found นะคะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้และถ้าคุยกันแบบนี้แหละแล้วก็จะขออนุญาตช่วยรับ voucher ไปด้วยนะคะ
เจอครบ จบที่ Found and Found สนับสนุนโดย Beauty Item ญี่ปุ่นเกาหลี ไม่ต้องหิ้ว ไม่ต้อง pre ไม่ต้องบินไปซื้อไกล เจอครบ จบที่ Found and Found
เตรียมเวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านสำหรับบางคนหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าส่งคุณผู้ฟังออกกำลังกายต่อส่งคุณไปไหนก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณเดินทางหรืออยู่ในที่ของคุณได้อย่างมีความสุขกันละกันเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นมาให้พร้อมทำงานกันตามปกติพรุ่งนี้เจอกันนะคะดูแลตัวเองเยอะๆค่ะขอให้คุณไม่ป่วยทั้งกายและใจสวัสดีนะคะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยน ไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะเธอคือดวงใจ